โอ้โห เอาละโว้ยนะครับบันเทิงแล้วครับผมตอนนี้มีข่าวบอกว่าเฟรงกี้ เดยองเนี่ยแจ้งกับเพื่อนร่วมทีมต่างดาวบาร์เซโลนาครับบอกแล้วว่ากูเนี่ยไม่ย้ายนะครับโอ้โหจะเป็นไงก็ช่างแต่กูเนี่ยไม่ย้ายทีมแน่ๆนะครับประมาณนั้น เฟรงกี้ เดยองครับสตาร์ทีมชาติเนเธอร์แลนด์ครับเผยกับเพื่อนร่วมทีมบาร์เซโลนาครับว่าไม่มีโอกาสที่เขาเนี่ยจะย้ายออกจากถิ่นคัมป์นูไปค้าแข้งให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแน่นอนนะครับ หลังการเจรจาที่ยาวนานระหว่างแมนยูกับบาร์ซ่าเนี่ยในที่สุดครับทั้ง2สโมสรเนี่ยก็สามารถตกลงค่าตัวของนักเตะได้ที่72ล้านปอนด์โดยแบ่งเป็นเงินก้อนใหญ่เนี่ย63ล้านปอนด์ครับส่วนที่เหลือเป็นโบนัสต่างๆด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามครับการตกลงค่าตัวของเฟรงกี้ เดยองได้กลายเป็นเรื่องที่ง่ายไปแล้วครับเพราะตัวนักเตะอย่างเฟรงกี้เองเนี่ยไม่มีความประสงค์ที่จะย้ายไปเล่นในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดเลยแม้แต่น้อยนะครับ ส่วนเฟรงกี้ เดยองครับมีความสุขและปรับตัวกับการใช้ชีวิตในเมืองกาตาลุญญาได้อย่าง perfect ซึ่งเขาเนี่ยได้บอกให้เอเย่นต์ของเขาเนี่ยแจ้งกับริชาร์ดอาโน CEO ของแมนยูรวมทั้งจอห์นเมอร์ทับครับผู้อำนวยการฟุตบอลเนี่ยให้ล้มเลิกความตั้งใจซะที่จะดึงตัวเขาเนี่ยไปร่วมทีมยังไงผมก็ไม่ไปนะครับ แต่ทางบาร์เซโลนาเองเนี่ยกำลังผลักดันครับบีบให้เฟรงกี้ เดยองเนี่ยย้ายทีมโดยด่วนเพราะตอนนี้ก็มีการพิจารณาว่าการขายเฟรงกี้ เดยองออกไปนั้นนะมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่งต่อกฎแฟร์เพลย์ทางด้านการเงินและการลงทะเบียนนักเตะใหม่นะครับต้องขายเขา ในการ meeting ครับเมื่อวันพฤหัสก็คือเมื่อวานที่ผ่านมาครับบาร์ซ่าครับแจ้งกับเฟรงกี้ เดยองครับอย่างเป็นทางการถึงเรื่องจุดยืนของพวกเขาโดยระบุว่าเป็นสิ่งที่สำคัญต่อสถานการณ์ทางการเงินสโมสรที่ต้องยอมรับข้อเสนอจากแมนยูนะครับ ล่าสุดครับเป็นทางสปอร์ตเนี่ยบอกว่าตัวเฟรงกี้ เดยองเองเนี่ยได้แจ้งกับเพื่อนร่วมทีมครับบอกด้วยใจความว่า เป็นไปไม่ได้ที่ฉันเนี่ยจะย้ายทีมฉันจะย้ายออกจากบาร์เซโลนาได้เยี่ยงไรนะครับกูไม่ย้ายกูไม่ย้ายกูจะอยู่ที่นี่อะไรประมาณนั้นนะครับ โอ้โหสุดจัดประหลัดบอกนะครับ แม้ว่าเฟรงกี้ เดยองเนี่ยจะไม่ประทับใจกับการปฏิบัติของสโมสรบาร์เซโลนาแต่ตัวเขาแล้วก็แฟนสาวเนี่ยหลงรักเมืองบาร์เซโลนาไปแล้วและมีความสุขในการใช้ชีวิตที่นี่โดยไม่อยากจะย้ายไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์นะครับโอ้โหบอกเลยว่ากูไม่ย้ายกูซื้ออะไรไว้ที่นี่หมดแล้ว กูจะอยู่ที่นี่ไม่ย้ายไปไหนหรอกนะครับจะมาบีบให้กูย้ายทำไมอะไรประมาณนั้นทุกคนคิดเห็นเนี่ยก็คอมเมนต์เข้ามาเลยสำหรับคำพูดของเฟรงกี้ เดยองนะครับขอบคุณครับที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ